สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับคลิปนี้นะครับพาท่านผู้ชมมาดูเครื่องสูบน้ํานะครับเป็นปั๊มเคล,ลอรยขนาด3นิ้วนะครับนี่นะครับเครื่องยนต์6.5แรงนะครับ ความแรงของน้ำนะครับนี่นะครับตัวนี้ใช้เป็นแผ่นกระสังกระสีนะครับใส่เพื่อส่งน้ำใส่นานะครับนาตรงนี้พื้นที่ประมาณ หนึ่งไร่นะครับตรงนี้อันนี้ก็ดูดไปแล้วประมาณสักสามชั่วโมงนะครับเีนะครับปริมาณน้ำก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับนี่นะครับ พื้นที่นาประมาณหนึ่งไร่นะครับตรงนี้กับดูดไปแล้วสามชั่วโมงนะครับก็นาไม่ค่อยเสมอเท่าไหร่นะครับฝั่งโน้นนะครับจะเป็นเนินนะครับอันนี้น้ําก็เริ่มซึมไปแล้วนะครับฝั่งโน้นสายส่งนะครับ อันนี้น้ําก็เริ่มลดลงแล้วนะครับ